สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ ตั๊กแตนไม่ค่อยกินอาหารเลย เกาะก็นิ่งเลย ไม่กินอาหาร ไม่ไข่ มันหนาวนะคะ อากาศมันหนาว จะโตช้า ขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ที่สั่งตัวสดแล้วไม่ได้ตามออเดอร์ เพราะว่าตั๊กแตนไม่กินอาหารนะคะ ไม่โต โตช้า อากาศมันเย็นแต่อากาศเปลี่ยนแปลง ตั๊กแตนชอบอากาศร้อนนะคะ พอเจออากาศหนาวเขาจะไม่ค่อยกินอาหาร แล้วก็จะไม่ค่อยวางไข่ ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ เอกชัยฟาร์มค่ะ ถ้าจะจองไข่ก็ติดต่อเบอร์ได้ 0845350096 เอกชัยจ้า ติดต่อได้เลยนะจ๊ะ นี่ ตั๊กแตนเขาหนาว เขาก็จะไปเกาะบนทราย อาหารไม่ค่อยกินเลยเห็นไหม ใบตองเหลือเต็มเลย แต่พออากาศร้อนๆนะ แป๊บเดียวหมดเกลี้ยง อากาศร้อนจะวางไข่ดีมาก ถ้าหน้าหนาวจะไม่ค่อยวางไข่นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะจ๊ะ